เอาตีนเหยียบเทิงมือดึงแขนจอง เอ็นข้อพึ่งดังปึงกับห้องนั่นนะครับ โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยะมีเฮ Channel ครับคลิปนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคบอแมนโชคพี่น้องครับวันนี้ผมสิพามาหาปลาแดกนะฮะปลาแดกก่อนสิเฮาสิเป็นปลาแดกแสบลืมตายเมื่อไหร่มายกจักเจีย เบ้าสิครับเบ้าพื้นเจ้าของนะครับเห็นแต่มันตอนเป็นตอนเป็นโตเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เฮาสิยกแพขึ้นโดยใช้โมเล่ใหญ่นะครับ เอาตีนเหยียบเทิงมือดึงแขนจองเอ็นข้อพึ่งดังปึงกับห้องนั่นนะครับสังเกตจากพุ่นนะ สะดุ้งใหญ่นะสีขา แพยักแพยัก ทั้งสี่เนาะเบิดมือเบิดคืนสอดแจง
ก็สิได้ปลาแดก
เลยได้ประเดี๋ยว
มันก็เห็นสะดุ้งเป็นอย่างมาก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แต่ว่าผมไผแทงปลาร้าว่าซั่น
เดินหน้าอีกหน่อยนึง เดินหน้าไป สุดแพ้เลยสุดแพ้เลย
มันหนักปานใดล่ะแม่ดำ แต่ว่ามัน
เบิ่ง ตอนนี้ ปั๊บกล่องสองครับ
ลากไปแม่ไปแล้ว
ได้พอตัวบ่เนาะ โอ้ สามตัวเครื่อง
ปลาจังซี่ปลาสวายใหญ่ก็บ่มาถึง
ได้รุ่นเอา ยกซ่ากับปลาออกแม่นบ่ จืด เอาซ้ำได้ พอไป
โอ้ ของแท้ตัวนี้